CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นทุก eFootball วายทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ 10 แผนหลัง 5 META ยืนโคตรสวย ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิป อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 นะครับ มีคนขอเข้ามาครับ อยากให้ผมรวบรวมหลัง 5 สัปดาห์นี้ให้หน่อยนะครับ ผมก็ได้รวบรวมทั้ง 10 แผนนี้ ทั้งแผนใหม่แผนเก่านะครับ ที่ยืนสวยๆนะครับ ที่หลายคนชอบใช้มาฝากพวกเราในวันนี้ คลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบาย by จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบาย by จารย์ต้องนะครับ มีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดูแผน META หลัง 5 ยืนโคตรสวยสัปดาห์นี้มีทีมไหนกันบ้างนะครับไปดูทีมแรกนะครับเป็นหลัง 5 หน้าคู่นะครับกลางทางมาใหม่สัปดาห์นี้เทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 4-3-13 ไปที่ทัศโมสรเบทีมสติง ไปที่เบติงครับ สิตัวแรกครับเลือกที่เอเชียชิเนีย ตามหาเจลีก2ทีนี้เลื่อนหาครับสโมสรที่ 13 นะครับหลักแผน 4-3-13 ตัวนี้เลยกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5-3-2 นะครับหลัง 5 การแน่นๆกลางฐานครับหน้าคู่เทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 4-3-13 ครับไปดูหลัง 5 หน้าคู่แผนนี้ครับ feel ก็จะคล้ายๆ 4-3-1-2 นะครับพี่น้อง โอเคนะครับมีหน้าต่ำด้วยเทคนิคหลักเป็น long ball counter สวยๆเลยแหละแผน 3-1-7 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ3ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ตามหาอเมริกันลีกครับ แล้วก็เลือกที่สโมสร New England BW แหละแผน 3-1-7 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5-2-1-2 ครับหลัง 5 หน้าคู่หน้าต่ำ1ตัวนะครับกลางรับ 1 ฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผน 3-1-7 สโมสร New England BW ครับไปดูหลัง 5 หน้า 3 ซึ่งหน้าต่ำทั้ง 3 ตัวเลยพี่น้องสัปดาห์นี้อยู่ทีมนี้นะครับเทคนิคหลักเป็น possession game และก็ long ball counter หลักแผน 4-4-7 ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ สี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชีย ตามหาไฮลักเลโวไทยลีกครับแล้วก็เลือกที่สโมสรนี้พี่น้อง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด FC หลักแผน 447 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 2 3 ครับนี่ครับความพิเศษของแผนนี้จะเป็นหน้าต่ำทั้ง 3 ตัวเลยนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น possession game และก็บอลเคาน์เตอร์หลักแผน 447 สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด FC ครับ ไปดูการรุก 2 ตัวหน้าต่ำนะครับหน้าเดียวนะครับพี่น้องหลัง 5 เทคนิคหลักเป็น possession game และแผน 426 ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบติงครับ โอเคครับสี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชีย ตามหาเจลีกวันครับ ก็เลือกที่สโมสรโตเกียวเวอร์ดี้นะครับแผน 426 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการเยือนของแผนนี้ก็ default ไปก็จะเป็น formation 5221 นะครับการรุก 2 ตัวหน้าต่ำ1ตัวเทคนิคหลักเป็น possession game และแผน 426 สโมสรโตเกียวเวอร์ดี้ครับไปดูหลัง 5 กลางรุก 2 ตัวกลางรับ 2 หน้าเดียวครับสัปดาห์นี้ก็มีอยู่ 2 ทีมจะแนะนำทั้ง 2 ทีมเลยครับตรงนี้เทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ possession game หลักแผน 142ก็ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับลีกอังกฤษครับก็เลือกที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลักแผน 42 142 นะครับโอเคกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5221 นะครับหลัง 5 กลางรุก 2 กลางรับ 2 นะครับหน้าเดียวเทคนิคหลักเป็นเอาไว้หรือได้ใช้ possession game ก็ได้ครับ หลักแผน 142 สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพี่น้องไปดูหลัง 5 หน้า 3 กลาง 1 ตัวฝั่งซ้ายสเตฟิลด์ครับเป็นหลัง 5 หน้า 3 ที่ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งที่คนใช้เลยนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter จ๋าๆเลยหลักแผน 1 15 18ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่เบทครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับลีกโปรตุเกสครับ ข้างล่างเลยนะครับสโมสรสุดท้ายและแผน 1 15 18 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 2 3นะครับหลัง 5 หน้า 3 กลางรับ 1 ฝั่งซ้ายสเตฟิลเทคนิคหลักเป็น quick counter นะครับแผน 1 15 18 ครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งครับยืนเหมือนกันเลย quick counter จากอีกทีมหนึ่งนะครับแผน 1 15 14ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกโปรตุเกสครับ เดินหาครับสโมสรนี่ครับข้างบนตัวนี้เลยล่ะแผน 1 15 14 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 2 3 ครับหลัง 5 หน้า 3 กลางรับ 1 ฝั่งซ้ายสเตฟิลเทคนิคหลักเป็น quick counter นะครับหลักแผน 1 15 14 ครับพี่น้องไปดูหลัง 5 หน้า 3 2 ข้างจะเป็นหน้าต่ำเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์หลักแผน 449 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชีย ตามหาครับไฮลักเลโวไทยลีกครับ เลื่อนหาครับสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด FC และแผน449กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5-2-3 นะครับหลัง 5 หน้า 3 2 ข้างจะเป็นหน้าต่ำทั้งสองฝั่งเลยที่ติดหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์และแผน 449 สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด FC ครับ ดูหลัง 5 หน้าคู่กันแน่นๆนะครับพี่น้องกลางเรียงกันยืนชิดกันนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game และแผน 1 17 22ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับเนชั่นแนล เลื่อนหานะครับพี่น้อง เลือกที่ทีมชาติเบลเยียมและแผน 1 17 22 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5-3-2 นะครับหลัง 5 หน้าคู่การแน่นๆ 3 ตัวที่หลักเป็น possession game และแผน 1 17 22 ทีมชาติเบลเยียมครับไปดูหลัง 5 หน้าเดียวกลางรับ 1 ฝั่งขวาสเตฟิลกันบ้างครับ quick counter จ๋าๆพี่น้อง และแผน 18 44คือไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่ปิดครับ สีตัวแรกครับดูที่เอเชียเชีย ตามหานะครับตัวนี้เลยนะครับเนชั่นแนล ข้างล่างสุดเลยครับ เลือกที่ ทีมชาติอินโดนีเซียและแผน 18 44 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ กด default ไปก็จะเป็น formation 5131 หลัง 5 ฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาสเตฟิลนะครับเซฟ1ตัวที่เราเป็น quick counter และแผน 18 44 ทีมชาติอินโดนีเซียครับไปดูตัวนี้นะครับเป็นหลัง 5 ด้านเดียวกลางลุกดึงกลางรับ 1 เป็นแผนหนึ่งที่ หลัง 5 ใช้นะครับแล้วก็ดีแผนหนึ่งนะรับไม่แน่นศูนย์กลับก็ตึงนะครับที่หลักเป็น quick counter แผน 163 ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับลึกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกเบลเยียมนะครับแล้วก็ลึกที่สโมสรนี้เลย ลาดแผน 163 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5311 นะครับหลัง 5 หน้าเดียวพี่น้องฝั่งซ้ายกลางลุกตัวนี้กลางรับเซนเตอร์ฟิล2ตัวที่หลักเป็น quick counter ลาดแผน 1613 ไปดูหลัง 5 อีกตัวหนึ่งครับคล้ายๆทีมชาติอินโดนีเซียแต่กลางรับอยู่ฝั่งขวาเทคนิคหลักเป็นเอาไวลาดแผน 483ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคสิตัวแรกครับเลือกที่เอเชียชิเนีย ตามหาครับเนชั่นแนล ก็เลือกที่ทีมชาติ อุซเบกิสถานครับแผน 483 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5131 นะครับหลัง 5 กลางรับ 1 ฝั่งซ้ายสเตฟิลเทคนิคหลักเป็นเอาไวและแผน 483 ทีมชาติอุซเบกิสถานครับมาดูตัวนี้ครับ ยืนคล้ายกันเลยแต่กลางจะดันสูงนะครับหน้าต่ำ1ตัวที่หลักเป็นเอาไวและแผน 11740 ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับ National ก็เลื่อนหาครับสโมสรทีมชาติที่ 40 นะครับ ทีมชาติ ตรงนี้นะครับอันโดราครับแผน 1 17 40 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 4 1 นะครับหลัง 5 กลางดันขึ้นสูงนะครับหน้าต่ำหนึ่งตัวที่เราเป็นเอาไว้แผน 1 17 40 ทีมชาติอันโดรากับไปดูหลัง 5 กลางลุก 2 ตัวกันบ้างครับพี่น้องกด default มาจะเป็นสเตฟิล4ตัวที่เราเป็นเอาไว้แผน 1 17 29 ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับโดยคีทวีปยุโรปตามหานะครับ National แล้วก็เลื่อนหานะครับ ทีมชาตินี้พี่น้อง ทีมชาติตรงนี้นะครับตรงนี้เลยแผน 1 17 29 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 4 1 ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับพี่น้อง ได้ทั้ง 2 ตัวทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับโอเคตัวนี้เป็นกลางรับ ได้นะครับโอเคนะครับจริงๆเราเป็นเอาไว้ละแผน 1 17 29ไปดูเรื่อง 5 หน้าคู่กลางเซนเตอร์มิดฟิลด์ชิดกันพี่น้อง quick counter จ้าๆละแผน 1 17 30 1 17 30 นะครับก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่ เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกทีทวีปยุโรปตามหานะครับ National เลื่อนหานะครับ ตรงนี้นะครับใกล้ๆกันนี่มอนโดวาครับลาแผน 1 17 30 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 3 2ครับหลัง 5 หน้าคู่สเตฟิล3ตัวที่หลักเป็น quick counter ลาแผน 1 11 30ทีมชาติมอนโดวาครับไปดูหลัง 5 การแน่นๆนะครับนี่มีคนถามมาหานะครับแผนนี้อยู่ไหนอยู่นี่ครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter และแผน 1 17 36ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับโดยทีทวีปยุโรปตามหา National เลื่อนหาครับ ทีมชาติที่ 36 นะครับซานมาริโนและแผน 1 17 36 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5311 นะครับ นี่ครับแนะนำกลางรับ 1 ตัวครับพี่น้องโอเคนะครับแน่นๆสวนกลับตึงๆ long ball counter จ้าๆและแผน 1 17 36 ทีมชาติซานมาริโนครับดูเรื่อง 5 หน้า 3 กลางทางกันบ้างครับแผนนี้ก็หลายคนชอบใช้นะครับ quick counter จ๋าๆเลยและแผน 3 45ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสามตัวแรกทีมนอร์ทแอนด์เซนทรัลอเมริกา ตามหา National ก็เลื่อนหานะครับ ทีมชาติจาเมกาและแผน 3 45 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 2 3 หลัง 5 หน้า 3 กลางทาง ที่หลักเป็น quick counter และแผน 3 45 ทีมชาติจาเมกาครับไปดูนี้ครับหลัง 5 กลางรับ 2 ตัวหน้าเดียว quick counter นะครับและแผน 1 17 55 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับ National เลื่อนหานะครับ ทีมชาติอิสราเอลลายแผน 1 17 55 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 2 2 1 การรับ 2 ตัวเลยครับปีก 2 ข้างหน้าเดี่ยวที่หลักเป็น quick counter ลายแผน 1 17 55 ทีมชาติอิสราเอลครับไปดูตัวนี้ครับนี่ feel ก็จะคล้ายๆ4 3 1 2 อีกตัวหนึ่งหลัง 5 นะครับพี่น้อง ที่หลักเป็นเอาวานแล้วก็ลงบอลหลักแผน 1 17 42ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับ National เลื่อนหานะครับพี่น้อง ทีมชาตินี้นะครับ อาจจะลึกหน่อยนะครับปึ๊บปึ๊บ นี่ตัวนี้ครับนอร์มาซิโเนียได้แผน 1 17 42 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ ก็กด default ไปก็จะเป็น formation 5 2 1 2 หลัง 5 หน้าคู่นะครับพี่น้องหน้าต่ำ1ตัวที่หลักเป็นเอาไวแล้วก็ลงบอลลายแผน 1 17 42 ทีมชาตินอร์ทมาซิโเนียครับ หรือตัวนี้ครับหลัง 5 หน้าคู่การรับ 2 ตัวเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 4 6 12ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สีตัวแรกครับที่เอเชียจูเนีย ตามหานะครับAFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรซิงไฮ้โพส FC หลักแผน 4 6 12 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 2 1 2 หลัง 5 นะครับหน้าคู่กลางรับ 2 แบบ original เลยเทคนิคหลักเป็น possession game นะแผน 4 6 12 ครับ ไปดูหลัง 5 กลางรับ 2 กลางรุก 2 เหมือนสโมสรแมนยูนะครับตรงนี้เทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์หลักแผน 4 6 22 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียจูเนีย ตามหาครับ AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ เลื่อนหานะครับพี่น้อง สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหลายแผน 4 6 22 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 2 2 1 นะครับหลัง 5 กลางรับ 2 กลางรุก 2 หน้าเดียวเทคนิคหลักเป็น possession game และก็ลงบอลเคาน์เตอร์ครับหลายแผน 4 6 22 สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด FC ครับไปดูหลัง 5 หน้าคู่นะครับ กลาง 3 ตัวพี่น้องแบบต่ำลงมานะครับเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ลงบอลหลายแผน 4 6 16ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สีตัวแรกครับที่เอเชียชูเนีย ตามหา FC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ เลื่อนหานะครับพี่น้องสโมสรนี้ครับเอาซาร์นะครับหลักแผน 4 6 16 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 3 2 หลัง 5 หน้าคู่นะครับการแน่นๆพี่น้องที่หลักเป็น possession game แล้วก็ลงบอลหลักแผน 4 6 16 สโมสรเอาซาร์ SC ครับ ดูหลัง 5 หน้าคู่อีกตัวหนึ่งครับยืนแปลกๆนะครับ quick counter จะจ้าแผนนี้ก็อมตะอีกตัวหนึ่งหลักแผน 475 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกเลือกที่เอเชียชูเนียตามหานะครับ AFC Champions League 2ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่5นะแผน 475 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5212 หลัง 5 หน้าคู่กลางลุก 1 ฝั่งซ้าย center field ที่หลักเป็น quick counter และแผน 475 ครับไปดูตัวนี้ครับแผนนี้ก็อยากให้พวกเราลองเล่นนะครับ หน้ามันจะลงมาต่ำพี่น้องที่หลักเป็น quick counter แล้วก็ลงบอลหลักแผน 47 27ก็ไปที่สโมสรเบทีมชูติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสีตัวแรกครับดูที่เอเชียชูเนีย ตามหานะครับ AFC Champions League 2เลื่อนหานะครับทีมสโมสรนี้ไดนามิกนะครับหลักแผน 4727 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 532 หน้าจะต่ำลงมา แล้วก็กลางทางที่หลักเป็น quick counter แล้วก็ลงบอลหลักแผน 47 27 สโมสรไดนามิกนะครับมาดูตัวนี้ครับหลัง 5 หน้า 3 ตัวฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวา center field ที่หลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter หลักแผน 2214 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกครับดูที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหาลีกบราซิล เลื่อนหานะครับ เลือกที่สโมสรพาวไมรัสหลักแผน 22 14 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 523 หลัง 5 หน้า 3 การรับ 1 ฝั่งขวา center field นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter หลักแผน 22 14 ครับไปดูแผนเด็ดประจำสัปดาห์นี้หลัง 5 หน้า 3 ทีเด็ดเลยนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวหลักแผน 43 20ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสีตัวแรกครับไปที่เอเชียชูเนีย ตามหาเจลีก2เลื่อนหาครับ สโมสรเลโซคุโมโตะนะครับแผน 43 20 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5113 นะครับโคตรสวยเลย feel ก็จะคล้ายแผน 4114 นะครับพี่น้องแผนเด็ดสัปดาห์นี้เลยแนะนำให้ไปลองเล่นนะครับแต่ตีหลังเป็นเอาไว้ครับแผน 43 20 สโมสรเลโต คุโมโตะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ 10 แผน meta หลัง 5 ยืนโคตรสวยไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นตัวไปด้วยครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ